สนับสนุนโดยเบเนพลัสบายเบเนฟิตโปรตีนโปรตีนดีๆจากพืชผสมไฟเบอร์
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจร่วมกับกรมปศุสัตว์เปิดปฏิบัติการลากไส้หมูเถื่อนตรวจยึดโกดังลักลอบเก็บไส้หมูหมักเกลือในพื้นที่อ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครพบไส้หมูเถื่อนกว่า 514 ถังมูลค่ารวมกว่า 10 ล้านบาทค่าเตรียมส่งกระจายทั่วประเทศ ปฏิบัติการครั้งนี้เกิดขึ้นภายใต้การสั่งการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและทีมสืบสวนบุกค้นโกดังต้องสงสัยหลังได้รับแจ้งเบาะแสว่ามีการลักลอบนำสินค้าประเภทไส้หมูจากจีนเพื่อนำไปใช้ในอุตสาหกรรมผลิตไส้กรอกชนิดต่างๆทั้งที่ไทยมีมาตรฐานห้ามนำเข้าเนื้อหมูและผลิตภัณฑ์ตั้งแต่ปี 2562 เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคอหิวาแอฟริกาในหมู เมื่อถึงที่เกิดเหตุตำรวจที่พบโกดังเปิดโล่งเต็มไปด้วยเศษใบไม้และฝุ่นสกรปรกพร้อมไส้สัตว์จำนวนมากกองกระจัดกระจายส่งกลิ่นเหม็นเน่าไปทั่วบริเวณภายในถังพลาสติกขนาดใหญ่และถุงกระสอบยูเรียจากเวียดนามบรรจุไส้หมูหมักเกลือระบุภาษาต่างประเทศรวมทั้งสิ้น 514 ถังถังละราว 80 กิโลกรัม เบื้องต้นเจ้าของโกดังคือนางสาวชวดลยืนยันว่าได้ปล่อยเช่าโกดังให้กับชายชาวจีนชื่อนายเฉินซึ่งแจ้งว่าขอใช้พื้นที่เก็บอาหารสดโดยไม่มีการแจ้งประเภทสินค้าที่แท้จริงเจ้าหน้าที่จึงดำเนินการอายัดสินค้าและเก็บตัวอย่างส่งตรวจสอบหาชนิดสัตว์และเชื้อโรคที่อาจปนเปื้อนเพื่อดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องตามกฎหมาย ตำรวจสอบสวนกลางเน้นย้ำว่าการลักลอบนำเข้าเนื้อสัตว์และเครื่องในผิดกฎหมายเช่นนี้ไม่เพียงกระทบต่อความปลอดภัยของผู้บริโภคแต่ยังส่งผลต่อเศรษฐกิจการเกษตรและความมั่นคงทางอาหารของประเทศไทยพร้อมเตือนประชาชนให้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากแหล่งที่เชื่อถือได้มีการรับรองมาตรฐานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในขณะเดียวกันผู้ประกอบการธุรกิจอาหารที่นำเข้าสินค้าผู้บริโภคถูกเตือนให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการปนเปื้อนเชื้อโรคสู่ผู้บริโภคและเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศในระยะยาว
เก็บหมู
เก็บไว้ natural
ใช่ถ้าเป็น hog ก็หมู
หมูก็เก็บ
ใช่แล้วคราวนี้เราก็
แต่ไม่รู้ว่า
ใช่แล้วก็ hog ตรงนี้
หมูธรรมชาติ
ก็ ถ้ามันก็ต้องเก็บตัวอย่างไปตรวจเชื้อแต่ถ้าจะเอาให้ชัวร์ว่าเป็นสัตว์ชนิดใดก็ต้องตรวจ DNA เพิ่ม ครับแล้วก็ ต้องติดต่อเจ้าของถ้าเจ้าของเขาติดต่อไม่ได้เขาก็ไม่มีเอกสารมายืนยันแต่ถ้าติดต่อได้แล้วเขามีเอกสารยืนยันว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นไส้แกะหมักเกลือจากประเทศที่นำเข้าถูกต้องขออนุญาตถูกต้องเนี่ย ก็เดี๋ยวก็มาถอดเยียก็ปกติได้แต่ถ้าไม่สามารถชี้แจงอะไรได้เลยก็คงต้องแจ้งทั้ง ลักลอบนำเข้าแล้วก็ลักลอบเคลื่อนย้ายเดี๋ยวผมเช็คก่อนว่าตรงนี้มีประกาศเคลื่อนย้ายไหมยังไม่มั่นใจเลยให้ครับเพราะว่าเคลื่อนย้ายก็คือบางพรบมันจะตีถ้าของผมมาถ้าประกาศเขตอะแล้วเข้ามาไม่ได้อนุญาตก็จะผิดอีก การนำเข้าของมัน
ดูหน่อย หยิบลองแยกดูดิลองแยกดูทางแยกดู
ออกได้คน โอ้เหม็นยังเหม็นละ
อืม จุ่มมาเลยนะ ใช่ล้วน โทรมาทางนี้หน่อยครับถ่ายรูปหน่อย โอเคเรียบร้อยครับ ใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลยนะ
นี่ก็เกลือ นี่ก็เกลือ แต่เกลือก็ไม่น่านำเข้ามันเป็น เนโช
เล็กต้องเอา
จับไอ้ใส่ถุงมือด้วยนะครับ
เป็นเส้นใหม่
นี่อ่ะบานเลยนะ
น้ำหนักก็ประมาณ100 กิโลนี่แหละครับ
ข้างในมีไส้ไหมยังข้างใน อ๋อเกลือ
มันมีเกลือกับไส้อยู่ข้างใน
อะไร
ไส้ปนเกลือ
รอเนี่ยนะ
เอาน้องหยิบ
โอ้น่าจะมีไส้ด้วย
แต่ละ มีไส้ ไส้ไหนไส้เป็ดนะ
ไส้หมูอ่ะ
หมูเหรอ
ครับ
แต่เราไม่เคยเข้ามาดูตรงนี้
ไม่เคย
เช่น เขาจะหมักเนี่ย
เหรอผมใส่แมส มันยังไม่ได้กลิ่น นี่ก็เกลือ แต่เกลือก็ไม่น่านำเข้ามั้งพี่เจน เนโช
ที่ผมเจอครับส่วนมากอ่ะถ้าเป็นเคสประมาณเนี้ยที่เขาใช้ไส้เนี่ยครับไส้เนี่ยก็คือมันเป็นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเขาก็จะอัดใส่ถังมาอย่างเงี้ย แล้วก็คือเวลาเขาจะใช้หรือว่ามีสต็อกมีลูกค้าเงี้ยเขาจะหยิบไส้ขึ้นมา
ขอบัตรประชาชน ขอบัตรประชาชนแล้วก็ขอเบอร์ไว้เดี๋ยวเผื่อเขามาเป็น
อันนี้เขา
พยาน
เราจะเอา
ไม่ใช่เขาอยู่ไกลของที่จับแล้ว